มันก็อยู่ในกลุ่มแล้วก็ถามแล้วตั้งตอบไหลหมดนะโอ้ เดินทางกันต่อนะหมายเลขต่อไปหมายเลข 24นะครับ
นี่ไงเก่ง กางเกงมาอยู่ที่อาหารเนาะ ฝั่งเนี้ย อืม ใช่ อันนั้นเขาหยิบเองขนาด
อะไรเห็นใบนี้ไม่ได้เลย
อ๋อยำแหนม ยำแหนมแบบ ผักเยอะๆน่าทานมาก
ยำแหนม
บุกมาถึงตรงนี้แล้วนะ ตอนแรกอยู่ข้างด้านหน้า บุกมานี่แล้วนะ
ป้ากวาดขยะ ยังไม่ได้กินมา2 วันแล้ว ก็มันหมดอ่ะ